เควิน เดอ บรอยน์ เพลย์เมกเกอร์แมนซิตี้ประกาศความมั่นใจว่า สภาพร่างกายจิตใจของเขาเวลานี้สมบูรณ์สุดขีด หลังจากหายหน้าไป 4 เดือนเพื่อรักษาปัญหาบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังเข่า KDB กลับมาเตะเกม FA คัพรอบ 3 เมื่อต้นเดือนฐานะสำรองเกมถล่มฮัดเดอร์สฟิลด์ 5-0 แบบทำแอสซิสต์ก่อนจะมีแมตช์ไฮไลท์แซงชนะนิวคาสเซิล 3-2 เมื่อลงมาพลิกสถานการณ์ทำ1ประตู 1 แอสซิสต์สำคัญนาทีช่วงทดเจ็บ เก็บ 3 แต้มออกจากเซนต์เจมส์ปาร์คสัปดาห์ก่อน ทิศทางที่กำลังไปได้สวยทำให้ดาวเตะวัย 33 ปีมั่นใจว่า ครึ่งหลังซีซั่น 2023-2024 เรือใบสีฟ้าขอไล่ล่าทุกรายการ ผมคิดว่าตัวเองทำการบ้านมาดีขึ้น เขาเปิดปากผ่านเว็บไซต์ทางการ ปัญหาคือปฏิทินแข่งของเราที่ใช้ชีวิตอยู่แบบนัดต่อนัด ลงสนามมันทุก 3 วัน เพราะมักต้องกระรือรือร้นฟื้นฟูร่างกายเลยไม่ค่อยมีเวลาซ้อม ไม่มีกระทั่งเวลามาเสริมความแกร่งร่างกายแบบจริงๆ จังๆ ต่อให้คุณบาดเจ็บไป 4-5 สัปดาห์ระหว่างฤดูกาล พอมันผ่านไป 2-3 วีคก็จะโดนเร่งให้กลับมาโดยเร็วสุดเท่าที่เป็นไปได้ มาตอนนี้กรณีของผมไม่เข้าข่ายเดิมๆ ผมทราบล่วงหน้าว่ามีเวลาร่วม 3-4 เดือนเพื่อขุนร่างกายตัวเองจริงจัง ก็หวังจะกลับไปสร้างผลงานดีขึ้นและแข็งแกร่งขึ้น เมื่อผ่านประสบการณ์ร่วม 10 ปีของอัตราเร่งระดับนี้มา ผมจึงคิดว่ามันจำเป็นที่ต้องฟื้นร่างยาวๆ เพื่อให้ทุกอย่างเข้ารูปเข้ารอย สภาพจิตใจสงบขึ้น การไม่ต้องเครียดมาต่อเนื่อง 2-3 เดือนสร้างความแตกต่างจริงๆ เดอ บรอยน์พร้อมคณะแมนซิตี้เพิ่งเดินทางไปรับรางวัลโกลบซ็อกเกอร์อวอร์ดยังประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ โดยบุคลากรผู้เล่น ผู้ฝึกสอนและผู้บริหารกวาดรวม 5 รางวัล แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ